พระสมเด็จสวยๆบางครั้งก็น่ากลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสวยด้านไหนก็ตามนะครับ ที่ผิด ปกติธรรมชาติหรือ งานฝีมือและการทำให้เก่า อย่างเช่นพระสมเด็จองค์นี้ที่ผมจุนพล้าน ขอแนะนำเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพล้านนะครับ ทุกท่านดูข้างหลังแล้วสวยงามชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ สวยๆแบบนี้ และมีเนื้อหาแบบนี้หลายๆท่านเจอแล้วก็หลงทางกันไปเยอะนะครับ คิดว่าเป็นพระแท้พระดีมีความเก่าที่สวยงามนะครับ แต่ช้าก่อนนะครับทุกท่านดูกันให้ดีดูกันให้ลึก เรื่องธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างมาจากปูนเปลือกหอย และ น้ำมันตังอิ้วย่อมมีอะไรเด็ดมากกว่าความสวยงามที่ หลอกตาเราเหมือนพระสมเด็จองค์นี้นะครับ สวยงามและแห้งเก่าดูดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับมือใหม่ น่ากลัวอย่างยิ่งนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ และศึกษากันให้ถูก ต้องถูกทางกัน เสียก่อนนะครับ อย่างองค์นี้สวยงามชัดเจนในเรื่องของความสวยงามนะครับ แต่เมื่อ ใดพระสมเด็จองค์สวยๆของท่านหักหรือหลุดมือท่าน จะได้เห็นความชัดเจนของเนื้อหาด้านใน อย่างเช่นพระสมเด็จองค์นี้นะครับ รู้ได้ทันทีว่าเป็นพระ แต่งงานฝีมือ หรือทำให้เก่า หรืออย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราเห็นเนื้อข้างในของพระที่มีความขาวแก่อย่างนี้ เป็นพระปลอมอย่างแน่นอนครับทำให้เก่าและเลียนแบบ สมเด็จวัดระฆังขึ้นมาดูให้ดีๆนะครับ เนื้อหาความเก่านั้นผิวนอกทำได้แต่ข้างในทำไม่ได้นะครับ และเรามาดูพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่คือองค์ที่สวยงามพิมพ์ทรงถูกต้องอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นการเล่นพระสมเด็จอย่าดูพิมพ์ทรงอย่างเดียวนะครับ ต้องดูเนื้อหาและมวลสารหลักๆของพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างจากอะไร ปูนเปลือกหอย น้ำมันตังอิ้ว และมวลสารต่างๆ ที่สมเด็จโตท่านได้บรรจุเอาไว้นะครับ อย่างเช่นพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระพิมพ์ทรงเกศบัวตูมที่ มี พิมพ์ทรงที่ถูกต้อง แต่เมื่อเราดูผิวข้างในของพระแล้วขาวแก่อย่างนี้ไม่ใช่พระแท้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นพระที่ ทำขึ้นมาและแต่งให้เก่าหรือเป็นงานฝีมือนั่นเองครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ คือผิวข้างในของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ แม้ด้านนอก ของผิวพระจะมีความเก่าหรือแต่งให้เก่าก็ตามนะครับ แต่กฎธรรมชาติ ของผิวข้างในทำไม่ได้อย่างแน่นอนครับ พระสมเด็จวัดระฆังต้องมีมวลสารครบนะครับ ถ้าไม่มีมวลสารตีเป็นพระเก๊ได้เลยครับ เรามาดูพระสมเด็จที่ เป็นของแท้แต่สร้างมายุคหลังนะครับ แม้แตกหักกระเทาะออกมาเนื้อด้านในก็ยังเหมือนกับเนื้อผิวข้างนอกของพระอย่างชัดเจน เช่นพระองค์นี้ครับ ที่ผมเอามา เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่คือเนื้อหาของพระแท้แม้จะสร้างในยุคหลังๆ แต่ก็สามารถทำให้เราเห็นและสังเกตได้ว่าเป็นพระที่มีเนื้อหาเดียวกัน ไม่ว่าจะแตกกระเทาะออกมา ก็ยังเป็นเนื้อหาและวรรณะเดียวกันครับ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ ว่าพระที่สร้างด้วยมวลสารเดียวกัน แม้จะเป็นพระใหม่เขาก็จะเป็นเนื้อและผิวพรรณเดียวกันนะครับ นี่คือมวลสารของพระสมเด็จแท้แต่สร้างมายุคหลังนะครับ แม้พระองค์นั้นจะมีการหักแตกบิ่นหรือลานใดๆก็ตามนะครับ ให้เราสังเกตเนื้อข้างในว่าเป็นเนื้อสีเดียวกัน ก็แสดงว่าเป็นพระแท้ และผิวพรรณพระแบบนี้เป็นพระใหม่ก็จริงนะครับ เนื้อข้างในจะไม่หลอกตาเราอย่างแน่นอนครับ ไม่เหมือนพระสมเด็จสององค์ก่อนที่ข้างในเป็นเนื้อขาวแก่แต่ข้างนอกเป็นผิวพรรณที่เก่าแก่นะครับ เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ แม้จะหักบิ่นแต่ว่าผิวข้างในเขาก็มีความชัดเจนนะครับ
จริง
เป็นพระสมเด็จที่เก่า เนื้อข้างในก็จะขาวข้นเหมือนนมข้นเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้ก็จะสามารถแยกเนื้อพระแท้กับพระปลอมได้อย่างแน่นอนครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่าน จากผมจุนพันล้าน สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกท่าน